อ้าวเริ่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า วันนี้ SUPER9Channel จะพามาทำบุญให้อาหารปลาครับผมวันนี้มากับเด็กๆสี่คน <laughs> ครับผม ไป ไปเลย
สี่ห้าขวดละ
อ้าวระวังระวังระวังเด็กๆระวังรอก่อนนะมีเต่าด้วยเหรออย่าเพิ่งลงนะ
ว้าว
เอามีเต่าด้วยแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องตีเต่า น้องไปได้ไหมต้องตี
เบิ้ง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 
ไม่ต้องบ้านเราเห็นเต่าเลย
อุ้ยเต่าเต่า
สวัสดีก่อน
สวัสดีเต่าสวัสดีเต่าก่อน
สวัสดีเต่า สวัสดีเต่า
<laughs> อ้าวมันไปแล้วเดี๋ยวให้อาหารเต่าก่อน
บายบาย
มาแป๊บหนึ่ง
บา ยเต่าเยอะมาก
เอา
แย่งกัน
โยนไปโน่นเลยครับโยนไปโน่นเลยให้อาหารปลาเลยโอ้ยปลาดุกใหญ่
โอ้ว้าวก็เห็นจระเข้
ไหนจระเข้
นู่นน่ะ
ขอนไม้
โอ้นกลอยออกมาเอาไปเลยเฮ้ยก็ว่าเต่าอยู่ตรงนั้น
ไหน อ๋อเต่ามันยังไม่กินเต่ามันไปแอบโอ้ยปลาดุกตัวนี้ใหญ่มาก
นั่นกินใหญ่เลย เฮ้ยเต่ากินแล้วลุงกับเต่ากินเหรอ
เต่ากินแล้วเต่ากินแล้ว
เราจะไปหาเต่า
ไปหาเต่าเอ้า เอาโยนเลยครับ
ก็ต้องพาไปให้อาหารเต่า
วานเลยวานเลย เออ อาหารเต่ามีแล้วมีเยอะแล้ว อ้าว มันบังแสงแสงมัน
โอ้ตรงนู้นยังเยอะ วิ่งไปไกลๆ
เออ โอ้นู่นเยอะมากอุ้ยปลาสวายเผือก
โอ้วิ่งไปไกลๆโยนไปไกล
มัน ซุ่มมัน
มันอย่าจับเอาไป
แป๊บนึงแป๊บนึงครับโยนก่อน
เออมันต้องเปี้ยงไกลๆ เปี้ยงไกลๆ
แป๊บนึง
เรื่องจะกินก่อนเลย
เอ้า
ไม่ไม่เยอะ
น้
ก็เลย ไกลๆเยอะ
โอ้เยอะมากตรงนั้นน่ะ
ำนี้ไปของไว้
เอาเปี้ยงไกลๆ
โอ้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นบันไดโอ้ย
เอาออกไป เอาไป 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 เอาไปถึงตามเพื่อนผม
เหยียบแล้ววะ
เอาไปกิน
เอาโยนโยน
เอาไปกินหมด
<laughs>
เฮ้ยนั่นไงต่ออีกตัวหนึ่ง นั่นน่ะ ไหนนั่นน่ะเห็นเป้าไอ้โผล่หัวมา อ๋อ
เต่ามันจะปีนขึ้นน่ะ
ไอ้ก็มีเห็นเต่ามันอยู่กองไม้ กองไม้เฮ้ย อืมไม่ไกลไกลๆยิ่งเยอะกว่า ไกลๆไม่มีหรอก อืม ไป ไม่แหละมันจะหมดอ่ะ
ให้อาหารปลา
ปลาโดนตายหรือเปล่าเฮ้ยก้า
เอาโยนไกลๆ
เต่าเต่าลอยน้ำเฮ้ยน้ำ
โยนไกลๆ ปลาฉลามไหนปลาฉลาม
นี่ไงปลาทองปลาสีทอง
สีเผือกเป็นตัวสีขาว เอา
ไกลเยอะมาก โอ้ ไอ้นั่นก็เราเห็นเต่า
อืม
โอ้สองตัวเลย ลูกปลาสองตัวเลย
เออ ไหนเมื่อกี้
กัปตันพี่เจอเต่าน้อย
ปลาสวายเผือกอยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย
น้องปันพี่เจอเต่าน้อยด้วยใช่ มันไปไหนแล้วเนี่ย เต่าน้อย วิ่งเข้าเต่าน้อยตรงนั้นเหรอ ใช่เต่าน้อยเต่าน้อยน่ารัก
เอาให้ลูกกอล์ฟหน่อย
พ่อคะเราเห็นเต่าน้อยตรงนั้น
อุ้ย
เต่าน้อยอยู่ตรงนั้นไง เต่าน้อยน่ารัก เรื่องไปไกล
นั่นไงปลาสวายเผือก โอ้ย
เขาเขาไปไหนมาได้
โอ้ย ปลาเยอะมากมาดูเต่ามาดูเต่า
เต่าน้อย
นี่เต่าน้อย
นี้ตัวหนึ่งแล้วก็แล้วก็ตรงมองนั้นน้ำ
จ้าเอ๋
ตาเอกเค
สวัสดีครับ
ตอนครับ
อ่าสวัสดีครับเต่า
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
นู่นน้องปลาอีกตัวหนึ่ง
โอ้อันนั้นเต่าน้อย โอ้ย
เต่าน้อย
ปลาเยอะมาก
ทำไมไม่เข้าไปดู
เอาบานเร็วๆใกล้หมดยังครับ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ยัง ตรงใกล้ๆไม่มีแล้ว
เอ้า
เลี้ยงกันใหญ่เลยใช่เลี้ยงกันใหญ่ฉลามฉลาม
เอาโยนเร็วๆโยนเร็วๆรีบหมด โยนไปไกลๆเนี่ย
โอ้นู่นปลาใหญ่มาก
เยอะมาก
เฮ้ย เต่าน้อยเต่าน้อย พ่อไหนกินเต่าน้อยอยู่ตรงไหน
เต่าน้อยนั่นเหรอ อยู่นั่นแหละเต่าน้อย มาดูปลาหน่อย เอามาวานเร็ว
เฮ้ยเต่าอีกตัว พ่อจะน้อยอยู่ตัว นี่ไงตรงนี้ก็มีบ่อ
ๆอ้าว ให้อาหารปลาเสร็จแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ